สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft เมื่อมีเสาหลักดาบพิฆาตอสูรนะคะ เป็นการรีวิว mod ในตอนที่1เนาะ ก็โอเคค่ะ จะมีเสาหลักตัวละครแล้วก็การใช้ดาบกระบวนท่าอะไรกันบ้างค่ะงั้นลองไปใช้กันเลยจ้าอาจิอินาสุเกะเอ้ามาหาลูกน้องเหรอ
<laughs> มาเหรอเจ้าลูกน้องเนซึโกะและลูกน้องอีกสองคนอยู่ที่ไหนล่ะ
อ๋อ อยู่ในกล่อง
อาจี
<laughs> เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ไปทำอะไรในกล่อง ไอ้วันนี้นะฉันจะพาไปฝึกวิธีเพลงดาบต่างๆนะรับประกันเลยว่าเอาให้หมอบเลย
เอ้ยสยิมกึ๋ยอ่ะ
ฮะดูสิมีเจ้านกสงสารด้วยล่ะ
อ๋ออีกาสงสารเหรอเฮ้ยได้ข่าวว่าคุยเก่งนะเราน่ะเอาไปเลี้ยงดีป้าน่ารักดีอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยวเราได้เป็นหน่วยพิฆาตอสูรนะเราก็ได้เลี้ยงคนละตัวแล้ว
ตอนนี้เราต้องเป็นมือสมัครเล่นไปก่อนเนาะ และนี่นะคะก็คือแบบว่าบางส่วนนะคะของ mod เนาะ เพราะว่าเราไม่สามารถจะรีวิวได้หมดภายในตอนเดียวนะคะ เพราะว่ามันเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็สำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวดาบนะคะ แล้วก็ชุดของกลุ่มพระเอกค่ะ แล้วก็เสาหลักสักหนึ่งคนก่อนเนาะ แล้วคลิปหน้านะคะ ก็จะมารีวิวเสาหลักให้ครบทุกคนเลยนะคะ เอาล่ะ เรามาดูอันแรกเลยค่ะ อันนี้จะเป็นชุดหน่วยพิฆาตอสูรนะคะ
นี่เลยใส่แล้วหล่อปะล่ะดูด
เฮ้ยเดี๋ยวกางเกงมันไม่เปลี่ยนนะ
<laughs> เปลี่ยนแล้วนี่พัดเตี่ยวมันบังอยู่
อันนี้ก็จะเป็นชุดมาตรฐานเนาะ ต่อไปค่ะ เรามาดูคนแรกของเรากันดีกว่าค่ะ เราลองใส่หน้ากากดูเนาะ ท่านอาจารย์อุโรโกะดากิซาคอนจิ เป็นอาจารย์ของทันจิโร่เนาะ เป็นอดีตเสาหลักปราณวาลีนะคะ เฮ้ย เหมือนเลยอะโอเค แล้วตัวต่อไปล่ะ เฮ้ย คนนี้น่าจะเป็นโฮตารุฮางานเนสุเกะนะคะ ก็เป็นช่างตีดาบนะคะ นิสัยเลือดร้อนแห่งหมู่บ้านช่างตีดาบค่ะ เฮ้ย แล้วก็คนต่อไปนี่ล่ะ เฮ้ย คนนี้เขาชอบ <laughs> ซาบิโตะนะคะ เป็นศิษย์เอกของซาคอนจิค่ะ แล้วก็เป็นศิษย์ร่วมรุ่นเดียวกับกิยูนะคะมาเป็นวิญญาณเลยเนาะ มาช่วยเหลือทันจิโร่นะคะ ในการฝึกซ้อมจับเคล็ดวิชาปราณวารีค่ะ แล้วก็ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นหน่วยพิฆาตอสูรนะคะ เอ้ย น่ารักอะดูดิ
ใครเนี่ย
คือแบบว่าเดี๋ยวเราจะมารีวิวกระบวนท่านะคะ ที่ใช้ดาบเนาะ แต่ว่าบางท่านะคะ พี่อ้อมเนี่ยก็จำไม่ได้นะคะ ถ้าใครรู้จักกระบวนท่าของเสาหลักเนี่ยก็คอมเมนต์บอกมาใต้คลิปด้วยเนาะ บางทีนะคะ พี่ก็แบบว่าอาจจะพูดชื่อท่าไม่ถูกต้องนะ
นี่เลยเราตีดาบกันแล้วเป็นยังไงล่ะ
เอ้ย ดาบเหมือนของจริงเลยอะ โมเดลเหมือนมากเลยอะ
เฮ้ย พี่เคนได้ดาบปานอัศนีละยาฮูชแวบนี่เลยไว้ใส่ฟ้าแลบ
เอ้ย ดูดิ รายละเอียดของ mod น่ะ ดูลายดาบมันดิ skin ดาบมันเหมือนเลยเนาะ
อุ้ยดาบก็เจ๋งยังเลยไม่ได้ให้ดาบสวยเลยนะอ้าวมันมี skill ด้วย
ใช่ มันเน้น skill เน้นดาบอ่ะ แล้วก็เน้นปราณน่ะ เฮ้ย พี่เคมีปราณอะไรเนี่ยปราณลมตดปะ
ของพี่เคนปลาอัศนีสิไม่ใช่แล้ว
<laughs> เอาไม่ใช่เหรอ
แล้วพอเราตีดาบเสร็จนะอ้าวเราก็จะมีอีกาคนละตัวเลย
เฮ้ย อีกานี่เขาขอ2ตัวเลยได้ปะเอ้ย เอาไปเจือน <laughs> อ๋อ นี่มันมีดทำครัวนี่นะ
เดี๋ยวอ่ะ
<laughs>
<laughs> อย่าเพิ่งไปเจอยังไม่มีให้สงสารหรอกนี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ๋อก็ แบบว่าพักผ่อนแล้วใช่ไหม ต้องทำกับข้าวอย่างเดียวใช่ปะ เลี้ยงเด็กไง เลี้ยงเด็ก <laughs> โอเคมา เรามาถึงของกินกันดีกว่าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอูด้งนะคะ เป็นอาหารที่ช่วยเพิ่มพลังงานค่ะ ให้กับพวกเหล่าพิฆาตอสูรนะคะ โอเค เขาชอบกินพวกเบนโตะนะคะ เฮ้ย น่ากินน่ะ เฮ้ย อย่างนี้กินแล้วมีพลังงานนะเนี่ย ดูดิ
โอ้ยท่านอาจารย์ครับท่านได้ศึกที่ไหนมาน่ากินจุง
เอ้ย เขาบอกว่าเป็นเชฟเก่ามาก่อนนะ <laughs> มาอันนี้ก็จะเป็นข้าวปั้นเนาะข้าวปั้นสามเหลี่ยมเนาะเฮ้ยมีไส้ด้วยเปล่าเฮ้ย
อุ้ยน่ากินจุง
มาไส้แซลมอนหรือว่าไส้บ๊วยเนี่ย
ใส่บวยแน่เลย
เฮ้ยน่ากินนะต่อไปขนมโมจิค่ะแต่ว่าน่าจะเป็นกลิ่นซากุระเนาะอุ้ยน่ากินนะเห็นแล้วหิวอ่ะ <laughs> เฮ้ยอยากกินแล้วอ่ะแล้วก็แพนเค้กญี่ปุ่นเนาะมาดูดีกว่าหน้าตาเป็นยังไงอุ้ยเขาทำโมเดลสวยเนาะ
น่ากินจุงสีสวย อุ้ย แย่แล้วอ้อมหิวอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวนะเราจะไปแบบกระบวนท่าดาบได้เมื่อไหร่เนี่ย <laughs> แล้วก็ต่อไปค่ะขนมโอฮากิค่ะเป็นโมจิไส้ถั่วแดงเนาะ
อุ้ยอ้อมตอนนี้อาหารต้องเรื่องใหญ่ก่อนสิกองทัพต้องทำได้ท้องรู้เปล่า
เอ้ยนี่ไงขนมโอเด้งโฮเด้ง <laughs> น่ากินเปล่าโอเด้งโอเด้งอ่ะ <laughs> อ๋อเอาดังโง่เหรอ
ฮะ นี่มันดังโงต่างหากแล้ว ไม่ใช่โฮเด้ง
อ้าวตายละเดี๋ยวก่อนขออภัย <laughs> ประตานโทษลืมไปนึกว่าลูกชิ้น <laughs> เฮ้ยมันอร่อยจริงๆนะเขายังชอบเลยอ่ะแล้วก็ต่อไปค่ะแซลมอนโอ้ให้ดูดิโอ้แซลมอนแร่
อร่อย โอ้โหดูสิ
โอ้โห แร่สดๆเลยนะ
มันเป็นถ้วยเลยล่ะ
เฮ้ยอย่างเงี้ยแบบว่าพลังงานเต็มที่แล้วก็ต่อไปค่ะชาเขียวร้อนโหเป็นควันขึ้นมาเลยอ่ะ
อ้าวอุ้ยมันจะร้อนเกินไปปะอ้อมดูดิควันฉุยเลย
เฮ้ยเขาทำดีเนาะมีควันขึ้นมาด้วยอ่ะ
ลิ้นหลุดแน่เขาบอก
ดูดิอูด้งยังมีควันเลยอ่ะมาเรามาดูอันแรกกันเลยดีกว่าค่ะเขาก็คือชุดของทันจิโร่นะคะเป็นชุด costume นะคะหรือว่าชุดเกราะเนาะเราก็จะหยิบทั้งดาบนะคะแล้วก็ทั้งชุดเกราะของทันจิโร่มาค่ะ
แค่นี้เราก็ทุกคนก็จะกลายเป็นทันจิโร่ได้แล้วเนี่ย
ใช่แล้วดูดิใส่แล้วแบบว่าอย่างเท่เลยอ่ะ
โอ้โหนี่หล่อเลย <laughs> อุ้ยสุดยอดเหมือนเด้เลย
เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะเฮ้ยเขาชอบอ่ะ <laughs> เหมือนในเป็นทันจิโร่จริงๆเลยเนาะ
โอ้แล้วดูดิเขาให้ดาบมาตั้งสองเล่มเลยล่ะ
นี่ไงพระเอกของเราแล้วก็ต่อไปค่ะเขาต้องใช้ดาบเป็นพวกดาบนิจิรินนะคะโอเคเราได้ดาบนิจิรินมาละน่าจะมี2เล่มนะของพระเอกเนี่ย
ใช่แล้วนี่เลยอันแรกของเขาเลย
เฮ้ยมันทื่อปะเนี่ยไหนดูดิติ้ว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 ปิ้วปิ้วปิ้ว
เดี๋ยว <laughs> ไม่ได้ใช้อย่างนั้น
เอาเหรอ
นี่เลยนี่เขาต้องไล่ลำกระบวนท่าวาร
โอ้โหปราณวาลีใช่ปะเนี่ย
ี มาตัวแรก
เรามาดูดาบอันแรกนะคะดาบปราณวาลีกระบวนท่าที่1ดาบพาวารี
โอ้ยกระเด็นไปนู่นเลยผาวาร
โอ้โหีถึงกับกระเด้งกระดอกเลยนะเนี่ย
<laughs>
มาเลยต่อไปท่าทางจะเป็นท่าพุ่งนะคะพุ่งแล้วฟันเนี่ยไม่แน่ใจว่าคือท่าอะไรนะคะ
โอ้ยท่าอย่างสวย
ถ้าแบบว่าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปด้วยนะเพราะบางทีเราก็แบบไม่รู้หรือว่าจำไม่ได้นะคะ
มาตัวต่อไป
มาเลย ตีเลยนี่นะอันนี้นะคะเป็นท่าปราณวารีกระบวนท่ากระแสน้ำไร้ลำนะคะ
โอ้ยอันนี้เหมือนในการ์ตูนเลย
โอ้เวลาวิ่งจะมีเหมือนกระแสน้ำมาแบบว่าวิ่งตามตัวเราเนาะ
โอ้ยยังสวยนะ
อ๋อสมเป็นกระแสน้ำไร้ลำเลยอ่ะนี่ไงกระบวนท่าต่อไปฟิวโอ้พุ่งแล้วฟันค่ะอันนี้ก็แรงเหมือนกันเนาะ
มีอีกป่ะ เดี๋ยว <laughs> ครูดาวเหรอโอ้แย่แล้ว
อ๋อมัน cooldown มัน cooldown
ทันจิโร่จะตายแล้ว
คือทุกท่ามันจะมีการ cooldown ไงต้องรอแป๊บนึงเนาะมาเลยตีมาโอ้โหอันนี้นะคะท่าทางจะเป็นกระบวนท่าหยาดฝนแห่งความเมตตานะคะ
โอ้ยหยาดฝนอะไรกันเนี่ยเต็มจอยหมดเลยอ้อมเปียกกันหมด้แล้ว
โอ ปราณวารีกระบวนท่าหยาดฝนแห่งความเมตตามันจะเป็นเหมือนน้ำฝนมีหยดน้ำตกลงมาเนาะ
เพื่อแผ่เพื่อนด้วยนะ
เฮ้ยท่าสวยอ่ะมาอันนี้นะคะจะเป็นท่าปราณวารีกระแสน้ำวนค่ะ
โหยังสวยเลยอันเนี้ยกระแสน้ำวนจริงๆด้วย
ใช่มันเป็นท่ากระแสน้ำวนเลยนะเป็นคลื่นน้ำเลยนะ
เหมือนในการ์ตูนเลย
เฮ้ยสวยอ่ะ โอเคมายังไม่หมดตีนะต้องเจ
แล้วโดนจังๆเนาะ
อกระแสน้ำมนต์ <laughs> ใช่
ถ้าโดนไม่จังๆไม่ตายอะดิ
ถ้าฟันไม่โดนก็ไม่ตายนะนี่เลยท่าต่อไปค่ะก็จะเป็นท่าหยาดน้ำค้างสะท้อนผิวน้ำนะคะ
โอ้โหสะท้อนไปนู่นเลย
เป็นคลื่นน้ำเนาะ อ๋อดีเป็นท่าสะท้อนคลื่นน้ำเลยเนาะนี่ท่านี้นะคะเป็นท่ากระโดดแล้วฟันค่ะก็จะเป็นท่าน้ำตกนะคะท่าใส่น้ำตกกระโดดฟันเนาะ
มีหน้าเหมือนเชี่ยวตกมาจากฟ้าเนี่ย
โอ้ยอย่างเท่อะมาท่าเนี้ยท่าแบบว่าที่ชอบมากเลยเนี่ยอ๋อพุ่งแล้วฟัน <laughs> เอ้ยมีมังกรวารีอยู่ด้วยท่าเมื่อกี้นะคะก็คือท่าใส่น้ำไร้จุดจบค่ะมีมังกรวารีด้วยเนาะรอบเลย
ขออีกรอบขออีกรอบ
มาเลยกระบวนท่าปราณวารีท่าใส่น้ำไร้จุดจบตีเลยมีมังกรวารีอยู่ด้วยเฮ้ย
โอ้โห
เห็นป้ามีมังกรน้ำออกมาด้วยอ่ะ
พุ่งมาเป็นหัวเลย <laughs> คนทำมอสเขาทำเจ๋งเนาะ
สวยมากเลยอ่ะ เขาทำดีมากเขาเน้นดาบกับท่าปราณไงตีอย่างนี้ต้องเจอปราณตะวันต่อ <laughs> เจอกระบวนท่าที่หนึ่งซะหน่อย
นะครูดาวเหรอ
<laughs> ครูดาวแป๊บนึง
<laughs> ครูดาวนานจุง
อ๋อที่ท่าทางจะเป็นท่าปราณตะวันท่าอิโนคามิคางูระไร้ดำนะคะมันจะฟันเป็นแนวดิ่งเนาะ
โอ้นี่ไง ท่าประจำที่ทันจิโร่ใช้อะดิ
เฮ้ยไม่แน่ใจอ่ะ <laughs> แต่ว่ามันสวยดี้เนาะเป็นเพลิงเลยอ่ะ
โอ กระเด็นเลยอะ
มา นี่ฟันกันรัวๆไม่แน่ใจว่าคือท่าอะไรนะแต่ฟันแล้วมันมากเลย
<laughs>
<laughs> ไปกันรัวๆดีพวกอสูรไม่เหลือเลยอ่ะเอ้ยมาท่าต่อไปขยะกระโดดแล้วฟันนะคะท่าทางจะเป็นปราณตะวันท่าสุริยันสาดแสงนะคะเป็นการกระโดดโจมตีนะคะแล้วก็มีคลื่นไฟเป็นวงกลมกลางอากาศค่ะ
โอ้โหนี่นะเหมือนเด็ก
เปีย โหสวยมากเลยคล้ายๆกังหันอากาศเลยแบบว่าพวกกังหันไฟเนาะ
โอ้ นี่มันทันจิโร่ตัวจริงนี่นะขอได้เส้นหน่อย
เอ้ยมาถางหญ้าได้ด้วยเนี่ย <laughs> นอกจากจะฟันอสูรยังถางหญ้าได้อีกขยะอันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นท่าอะไรนะแต่ว่าสวยมากเลยอ่ะขออีกทีขออีกที
<laughs>
<laughs> ตีน่าโอ้โห อย่างเท่อะดูดิ
ตายยกแผงเลยอ่ะโอ้ยรุนแรงจุง
มากระบวนท่าต่อไปมาเลยสปามันเลยเอ้ยนี่ก็สวยนะเนี่ยดูดิมันเป็นลูกไฟพุ่งมาเป็นสะเก็ดไฟอ่ะ
โอ้สุดยอดนี่ก็เป็นหนึ่งในท่าปันตะวันเหรอเนี่ย
นี่กระบวนท่าอีกท่าหนึ่งโอ้ยฟันไม่โดนก็ไม่ตายเนาะ โอ้สวยมากเลยอ่ะดูดิมันออกเป็นโค้งๆอ่ะ
แต่ถ้ามันโดนอ่ะมันแรงอยู่นะ
ใช่มันก็แรงมากเลยนะไม่รู้ว่าดาบแรงหรือว่าเอฟเฟกต์แรง
มาเลยตัวต่อไป
มาเลยเฮ้ยนี่สวยมากเลยพี่เคนถ้าแบบว่าปราณตะวันมังกรสุริยันกลางกฎเนาะ
โอ้โหเท่าที่เห็นนะ <laughs> ถ้าจะคูลดาวน์นานนะเนี่ย
เป็นมังกรไฟอ่ะฟันมาแล้วแบบว่ามีมังกรไฟวิ่งออกมาโอ้ท่านี้ก็สวยเอ้ยแจ่มมากชอบทุกท่าของมันเลยอ่ะ
ช่วยพี่เคนด้วย มันถึงท่าอะไรก็ไม่รู้วะเนี่ยเมื่อกี้
<laughs> เขาค่อยๆพัฒนาเขียนเนาะเอ้ยท่านี้ก็สวยท่าเนี่ยดูดิเอ้ยเขาชอบอ่ะมันพุ่งแล้วฟันอ่ะ
ใครที่ทันจิโร่ใช้ฟันบนรถไฟป่ะ
ใช่คล้ายๆกับท่าฮิโนคามิคางูระไร้รำความเร็วแสงเลยเนาะ
โอ้ยพุ่งไปแล้ว
ไม่แน่ใจว่าใช่ท่านี้หรือเปล่านะเอ้ยสวยสวยสวยเอาอสูรมา
เอาอ้อมไป
<laughs> คันไม้คันมือมากเลย
อ้อมไงอสูรเนี่ย
อันนี้ท่าทางจะเป็นท่าปราณตะวันฟ้าใสสีครามปะคะเพราะว่ามันมีพวกสีฟ้าสีส้มสีแดงผสมอยู่ด้วยกันอ่ะแล้วก็มันก็เป็นวงกลมด้วยอ่ะ
โอ้โหดูนี่เป็นสีครามจริงๆด้วย
เฮ้ยดูดิเหมือนวงล้อเลยอ่ะแต่ว่ามันเหมือนเรนโบว์อ่ะ
ฟุ้งฟริ้งง่ายดูเลย
มา ท่าต่อไปสวยมากเลยพี่เคน
มาตัวต่อไปพร้อมยัง
ถ้าอยากอันนี้ไม่แน่ใจว่าคือท่าอะไรนะ
โอ้ยฟันเป็นแม็กกางเขนเลยอะ
ใช่แล้วมันฟันแบบว่าแนวตรงแล้วก็แนวขวางแนวนอนได้ด้วยอ่ะเนี่ยดูดิ
โอ้ยอย่างเท่
เหมือนฟันทั้งแนวตรงแล้วก็แนวขวางอ่ะฮะรู้สึกว่าหิวแล้วใช้พลังงานเยอะ
กินแป๊ดกินแป๊ดกินดังงกันนะ
เฮ้ยนึกว่าลูกชิ้น โอเคค่ะเรามาดูดาบของทันจิโร่นะคะดาบเล่มที่2เขากันดีกว่าเนาะมาพี่เคนมาลองดู
นี่เลยโอ้โหสวยจังดูสิเหมือนในการ์ตูนเลย
ใช่ด้ามมันสวยมากเลยเนาะ
นี่ไงอันที่สองนี่เขาตีใหม่ใช่ไหมหลังจากที่ปาใส่เจ้าอสูรไปอ่ะ
เอ้ยดูดิเขาทำแบบว่า skin ดาบเหมือนเนาะเฮ้ยแต่ว่าท่าของดาบอะกระบวนท่าคล้ายๆกับอันแรกเลยอะมันท่าเดียวกันเลยใช่ปะ
มันไม่ใช่แค่คล้ายนะอ้อมอันเดียวกันเลย
มันอันเดียวกันใช่ไหมถ้างั้นเราก็ข้ามเลยเนาะเราก็มานี่เลยค่ะนางเอกของเรื่องค่ะอ๋อนี่ไงสาวสวยคนนี้เขาก็คือเนซึโกะเอ้ยน่ารักมากเลยเขาชอบอ่ะ
เขางอกแล้ว
เป็นน้องสาวของทันจิโร่ใช่ไหมเขามีมนต์อสูรโลหิตสามารถระเบิดพลังอสูรโลหิตได้ค่ะ
อาจี
นี่ไงระเบิดพลังอสูรโลหิต
ไม่เห็นกดได้เลยอ้อมอสูรจีนะวะเนี่ยกดไม่ได้
บางทีมันก็ยังดูบักๆอยู่นิดหน่อยนะ
เอ๊ะมันใช้ยังไงถ้าใครรู้บอกทีนะครับเราลองทุกวิธีแล้วมันกดไม่ได้เลยอะ
มันต้องแบบว่าเป็นพวกครีเอทีฟเนาะเอาล่ะใครรู้ว่าคอมเมนต์บอกได้เลยนะ โอเคมาลองระเบิดพลังโลหิตอสูรกันเนาะ
โอ้โหเต็มจอเลยอ้อมนึกว่าพลุปีใหม่โอ้โห
ปลื้ม นึกว่าจุดประทัดนะเนี่ย
ดูดิจุดทีเนี่ยเต็มหน้าจอหมดเลย
เอ้าเขายังไม่ได้เขียน damage อ่ะ
อ้าวอาจี
มันยังไม่มี damage พี่เคนเขายังไม่ได้เขียน damage
โอ้โห ฟุ้งฟริ้งอย่างเดียวนะไม่มี damage แล้วเนี่ย
แต่มันมีแบบว่าเอฟเฟกต์สีสวยๆให้เราอ่ะมีเสียงอะแบบว่าระเบิดตุ้มตามอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ อลังการจุ้ง
ใช้ตียังแรงกว่าป่ะ
<laughs>
ต่อไปนะคะก็จะเป็นอาคาซึมะเซนิสึนะคะเขาก็ใช้ปราณอัศนีเนาะหรือว่าปราณสายฟ้านั่นเองนะคะเฮ้ยนี่ดูดิ
เนี่ยหาหรือเปล่าเนี่ยหัวเนี่ย
เขาให้เป็นโจ๊ก
เดี๋ยว
แบบว่าชอบทำหน้าแบบเนี้ยเซนิสึชอบทำหน้าตกใจแบบเนี้ย
โจ๊กใส่ไข่พิเศษ2 ฟองเนี่ยอ้อมตัวนี้หัวเลยไปนู่นแล้ว
เขาก็เลยให้หัวก็แบบว่าพวกเสื้อมาให้แบบเนี้ย
อ้าปากหวอเลย
เอากางเกงพี่เคนไม่เปลี่ยนนะเนี่ยเรามาลองดาบของเซนิสึบ้างดีกว่านะคะเขาก็เป็นปราณอัศนีใช่ไหมนี
นี่เล่ยพุ่งปรูดไปนู่นแล้ว
กระบวนท่าที่หนึ่งสายฟ้าฟาด
โอ้อย่างเท่อ้อม
มาลองอีกรอบ
นี่เห็นมาเห็นเปล่านี่เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู
ใช่ สายฟ้าฟาดใช่ปะ
ยาฮูช
โอ้โห
วับเลย
The Flash The Flash
ยิ่งกว่าเดอะแฟลชอีกนะเนี่ย
เขาทำ skin สวยมากเลยนะเห็นปะ skin effect อะมันจะเป็นสายฟ้าจริงๆอะอ๋อไม่ใช่สายฟ้าในเกมนะ
มาเลยได้เวลา test กันแล้วไหนดูสิ
มาลองอยู่กับพวกอสูรดิโอ้โห
โอ้โห พุ่งปรีด
ถ้าฟันโดนนี่ตายคาที่เลยนะไปจริงๆนะเนี่ยเพราะว่ามันแบบว่าแรงฟันเนี่ย
มาเลยมีอีกป่ะ
เฮ้ย เอ้ยมีอีกดิเอ้ยมาลอง น่ากลัวอยู่ดิ
เฮ้ยมีหลายท่าเหมือนกันนะดาบของเซสื่อเนี่ย
มันก็พอจะมีหลายท่าอยู่นะ
ในการ์ตูนยังใช้อยู่ท่าเดียวอยู่เลยเนาะ
ใช่แต่ว่าเขามีกระบวนท่าเทพสายฟ้าโอโนคิอาสึกิด้วยนะ
โอ้โห
นี่ไงท่านี้ ท่านี้แหละมีมังกรสายฟ้าออกมา
สุดยอด
แต่พูดรอบเดียวนะพูดหลายรอบไปไหมไม่ไหว
เดี๋ยวไม่เหมือนเดิมนะ
เพราะว่ามันเป็น mod ของคนญี่ปุ่นนะคะมันก็จะเป็นพวกภาษาญี่ปุ่นเนาะเอาละนี่ไงสายฟ้าฟาดมาแล้วโอ้โห
โอ้ยก่อนฟันนี่ฟ้าผ่าด้วย
โอ้เทพสายฟ้าโอโนคิคาซึจิ
แต่เดี๋ยวกันนะอ้ำ มันไม่โดนนะเมื่อกี้ ช่วยด้วยครับเซนิสึจะตายแล้ว
ใช้ไม่โดน มังกรสายฟ้า
เดี๋ยวจะตามมา
โอ้ยชาร์จก่อนชาร์จแป๊บนี่นะโอ้ยมังกรสวยมากเลยอ่ะ
โอ้โห หายเรียบเลยอ้อมกันเป็นเนื้อย่างเลยอ่ะ
เขาทำเหมือนในการ์ตูนอนิเมะจริงๆเนาะเฮ้ยเอาอีกเหรอ
เอาอีกเอาอีกมีอีกป่ะ หาอะไรต่ออ่ะ
เดี๋ยวสงสารอีกาเขาบ้างอีกาจะโดนลูกหลงไหมเนี่ยนี่ไม่แน่ใจว่าคือท่าอะไรนะ
โอ้โห พุ่งลงน้ำไปแล้ว
แต่ว่ามันพุ่งเร็วมากๆเลยอะแบบว่าใช้ปานลมหายใจแบบว่าดีมากเลย <laughs> มาอันต่อไปดีกว่าเนาะนี่เลยชอบคนนี้เหมือนกันเขาคือฮาชิบิระอิโนสุเกะนะคะเป็นผู้ใช้ปราณสัตว์ป่าค่ะมีรูปแบบการโจมตีที่ลอกเลียนมาจากพวกสัตว์ป่าเนาะ
นี่ไงหล่อไหมล่ะ
อ๋อหัวหมูป่าปะเนี่ย
จะลูกน้องพร้อมจะฝึกท่าปานสัตว์ป่าหรือยัง
โอ๊ตโอ๊ต
เดี๋ยวไม่ได้ร้องอย่างนั้น
เฮ้ยมันใช้ดาบคู่มาลองฟันดูดิ
โอ้ดูดิเวลาฟันนี่ฉับๆเลยอ่ะ
ใช่มาลองก่อนเลยปราณสัตว์ป่าเขี้ยวที่หนึ่งท่าเสียบทะลวง
โอ้ยกระเด็นเลย
เป็นไงเป็นไงเสียบทะลวงเปล่า
เฮ้ยรู้สึกว่าใส่หมวกแล้ววิ่งเร็วขึ้นด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยนั่นน่ะดีมานี่เลยเขี้ยวที่สองท่าฉีกกระชาก
โอ้โหกระชากไปสองข้างเลย
มันน่ะดี เราจะโดนกระชากเองปะเนี่ย
ดีนะมันไม่โดนกันเองเนี่ย
ต่อไปท่าที่สามเป็นท่าฉีกกระชากเป็นชิ้นๆเอ้ยเดี๋ยวลองดิไอ้ยะไม่เห็นจะเป็นชิ้นๆเลยอะ
เห็นนั้นดีแล้วสงสารซอมบี้เขา
เฮ้ยดูดิเฮ้ยแต่ว่ามันมี damage การฟันน่ะมีเอฟเฟกต์การฟันสวยมากเลยมี skin ฟันอ่ะนี่ไงท่าต่อไปท่าเขี้ยวคลั่ง
โอ้โหกระเด็นไปคนละทิศคนละทางเลย
นี่คลั่งไหมล่ะคลั่งเปล่า
ดูดิฟันเป็นสี่ทิศเลยนะเนี่ย
โอ้โหมันเคี้ยวคลั่งจริงอ่ะ <laughs> เฮ้ยอีกตัวหนึ่งเฮ้ยยะนี่ต่อยทีนึงเลย
อาจี <laughs> กูดาวนานเกิน
ไหวปะเนี่ยโอ้โหไม่ไหวแล้วเนี่ยโอ้โหมันท่าแบบว่า <laughs> ท่าเหมือนเคี้ยวคลั่งเมื่อกี้เลยอ่ะแต่มันคลั่งมากเลย้นะ
โอ น่าจะฟันหลายครั้งมากขึ้นนะเนี่ย
ใช่น่าจะแบบว่าใช้กำลังฟันที่แบบว่าเหมือนบ้าคลั่งอ่ะรวดเร็วมากอ่ะเฮ้ยประสาทสัมผัสดีท่าเนี้ยดูดิมันเห็นศัตรูล้อมรอบหมดเลยอ่ะ
โอ้ยพี่เคนก็เห็นเหมือนกันนะเห็นไปทั่วแมปเลยอ่ะ
อ๋อมันแบ่งเพื่อนให้เห็นด้วยใช่ปะ
โอ้สุดยอด
อ๋อแสดงว่าเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆเราก็จะเห็นเหมือนกันเนาะ
ได้บัฟไปด้วยเลย
นี่เลยมาถึงคนต่อไปเลยเขาชอบคนนี้โทมิโอกะกิยูนะคะเป็นเสาหลักผู้สืบทอดปราณวารีคนปัจจุบันเนาะเป็นเสาหลักวารีนะคะเราใส่ชุดเขาก่อนเนาะแล้วก็มีดาบของเขาด้วยค่ะไอ้ดูดิดาบสวยอ่ะ
นี่ไงพระเอกตัวจริง
ดาบสามารถโยนแล้วมันปักพื้นได้ด้วยนะ
<laughs> สวยจังเลยอะดูโมเดลเขาสิ
เออเขาทำดีเนาะ เอาเก็บดาบมาก่อนพี่เคนโอเคเก็บดาบมาเรียบร้อยใช่เปล่านี่ดูลายของดาบ skin ของดาบเขาดิเอ้ยเขาทำโมเดลสวยมากเลยอ่ะ
เหมือนในการ์ตูนเลยเนาะ
นี่มาลองกันเลย
โอ้โห
ท่าปราณวารีกระบวนท่ากังหันน้ำอันนี้เป็นท่ากังหันน้ำนะคะเอ้ยสวยอะเหมือนกังหันน้ำเลยอะ
ฮ่ามาเลยได้เวลาซ้อมกันแล้ว
เอ้ยสวยอะดูดิ <laughs> เฮ้ยแต่ว่าฟันไม่โดนก็ไม่ตายนะ
ไม่เป็นไรท่าสวยไว้ก่อนได้เปรียบ
เปิดก่อนได้เปรียบใช่ปะกลับไปกระบวนท่าที่ 2ค่ะนี่เลยปราณวารีกระบวนท่ากระแสน้ำไร่ลำ
เฮ้ยแต่ที่เห็นน่ะ โอ้ครูดาวเขาน้อยดีจังเลยนะตัวเนี้ย
ใช่โอ้โหสวยอ่ะท่าเขาแบบว่าเหมือนมากเลยเหมือนกียูมากเลยอ่ะ
มาเลยมาเลยตัวต่อไป
นี่เลยกระบวนท่าต่อไปนี่ดาบพาวารีโอ้โหพุ่งแล้วฟัน
โอ้อย่างเท่
แบบนี้แหละที่ชอบต่อไปกระบวนท่าต่อไปเลยนี่ไงเป็นท่าหยาดฝนแห่งความเมตตานะคะเอ้ยเหมือนฝนตกเลยอ่ะ
<laughs> น้ำกระเซ็นกระจายไปหมดเลย
เอ้ยแต่มันสวยดีนะดูดิ
เนาะท่านี้ไงที่เขาใช้ปราบเจ้าแมงมุมใช่ไหม
โอ้ น่าจะใช่มั้ง <laughs> เอ้ยสวยบางทีก็จำไม่ได้ดูนานแล้วอ่ะเอ้ยนี่ไงท่ากระแสน้ำวนคล้ายๆกับท่าของทันจิโร่เลยเนาะ
เนาะท่านี้ทันจิโร่ใช้บ่อย
ใช่โอ้โหอย่างเท่อะดูดิมามามาเดี๋ยวเขาจัดการเอง <laughs> เฮ้ยสวยทุกท่าเลยอ่ะ
เอ๊ะแต่พี่เคนว่านะครูดาวเขาเร็วกว่าทันจิโร่อะเนี่ย
นี่ต่อไปเป็นท่าหยาดน้ำค้างสะท้อนผิวน้ำเป็นคลื่นน้ำมาเลยเห็นปะ
อุ้ยสะท้อนไปนู่น้เลยอู
โอ นี่อุ้ยกระเด็นไป้นู่นเลย
กระเด็นเลย
สงสารอสูรจังเลย <laughs> มาท่าต่อไปนี่เลยท่ากระโดดแล้วฟันท่าสายน้ำตก
<laughs> อู้สวยสวย
อ๋อฟันกันอากาศด้วยนะตีนะโอ้โห อย่างเท่อะดูดิ
แต่ต้องเล็งดีๆนะเนี่ยถ้าเล็งไม่โดนนะวืดเลยนะ
ถ้าไม่โดนไม่ตาย มาท่าต่อไปนี่ท่านี้เขาชอบมากเลยท่านี้สวยเป็นท่าสายน้ำไร้จุดจบ
โอ้โหมีหัวมังกรด้วย
ใช่มีมังกรวาลีออกมาด้วยเห็นปะมามาต่อ
มันจะหลอกเกินไปเกินหน้าเกินตาไปนะเนี่ย
ส่วนท่านี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าจะเป็นท่าอะไรนะลองฟันดูนะคะน่าจะเป็นท่าผิวน้ำสงบนิ่งหรือเปล่านะ
หาสงบจริงๆด้วยอ้าวไม่มีใครตายเลย
<laughs> ก็เรียนฟันไม่โดนเอาไหมเอาไหม
เดี๋ยว <laughs> เอาใหม่ครูดาวก็นาน
โอ้ยปราณวารีผิวน้ำสงบนิ่ง <laughs> อยู่ที่ตายเปล่าเออไม่ตายเออฟันอย่างนี้แล้วกันฟันเลยแล้วกันเนาะก็โอเคค่ะแล้วก็รีวิว mod ดาบพิฆาตอสูรนะคะตอนที่1ไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวตอนที่2นะคะเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวเสาหลักกันต่อนะคะว่าจะมีตัวละครตัวไหนกันอีกบ้างเนาะ
คลิปต่อไปเสาหลักครบเลย
ก็โอเคค่ะถ้าชอบ mod ญี่ปุ่นในดาบพิฆาตอสูรแล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งก็เป็นกำลังใจไปเนี่ยเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปแล้วล่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย